คำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหาที่หยาบคายไม่บอะสำหรับคนโลกสวยเว็นคนที่กินเกาเหลาไม่จ่ายเพราะคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเข้าใจไหมโอเคก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมชาวไทยแชร์ออกซิเจนจากต้นลำไยหายใจทุกท่านนะครับยินนีต้อนรับเข้าสู่รายการเดฟทีวีนะครับผม ก่อนนะะวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มารีวิวหรืออะไรสักอย่างนะครับผมก็คือวันนี้เนี่ยเราจะมาทำอะไรบ้างโอเคก็คือว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาทําแบบว่าเยนล่างกันก็คือว่าคันนี้เนี่ยทุกคนแล้วทุกคนก็น่าจะจําคันนี้ได้นะก็คันนี้เนี่ยมันก็เออแบนชาร์จไม่เข้านะทุกคนก็คือว่าสปีดไม่ใช่สปีดดิเซนเซอร์มันก็น่าจะพังนะทุกคนผมก็เลยจะเอาสปีดของคันนี้หาขันขันนม ก็คว่าผมจะเอาสปีดคันนี้มาใส่คันนี้นะทุกคนว้าวแล้วเราไปดูซิว่ามันจะแรงแค่ไหนนะทุกคนไม่ต่างกันหรอกแต่ว่ารู้สึกว่ามอเตอร์มันโอ้ถ้าเราเปลี่ยนมันจะเป็นยังไงวะถ้าเราเปลี่ยนเอามอเตอร์อันนี้มาใส่อันนี้โอ้โหผมแบบโอ้แต่ว่ามันต้องเปลงแน่นอนเลยเพราะว่ามันก็น่าจะใช้ด้วยกันไม่ได้นะโอเคจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปทํากันเลยแล้วกันนะ let's go ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์ผมด้วยนะครับผมก็ ช่องเราก็เป็นช่องที่แบบว่าแบบอาซีนับวันนะครับน้องน้อนไปกันเลย let's go โอโชี I'm looking my face back in the face Yeah, we on pins when you look out the back. I get deep in my bag and let out all the red. Setting new set of minutes through the maze. On top, on top, when properly paid. I'm oh, not the type that have been delayed. Too close to call, I need to replay. They moving the wave, don't need to persuade. Shaking down, get boogie like aye. Hey. Running rap, sending out all day Straight from the rib, moving the crib. Add a little bit, flip it again. Hop in the whip, smoking the crib. Dripping the drip, I got in the rib. โอ้โห,ห้ตายเธอชิบหายแล้วเราจะขันยังไงเราจะขันยังไงวะเนี่ยโอ้ฉันคิดว่าต้องเอาใหญ่กว่านี้นะอันนี้มันน้อยเกินไปทะลุงแม่งเลยทะลุงแม่งเลย เบืออเบ้องแม่งเลยเบื้อ,อ,อ,นะอง,งออแ,อแม่งเลยแม่งโอ้โหออกทีวีนะอิจหาจริงเอาวส e p หนึ่งดนึงไม่ออกเผาแม่งเลยเผาแม่งเลย When I wake, I am looking my face, back in the face i I'm not to the pace. Give me a kiss when you look at a baby Give me my bag and then out on the road Tell you got a lady the night On top, on top, went properly pinned On oh, that, the type that happened to lead Too close to call, I need to the replay They moving the way, don't need to persuade Shake that so hoodie, get boogie like, ay hey. Running around, sitting out out there on the rip, weeping the quip Got the little bitch, hip to the hip at the whip, smoking that pimp Dropping the drip, I got a new riff Pulling the strings, switching my scenes Living like a โอเคทุกคนและแล้วรถบรรทุกของเราก็เด <ın> ็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะหลังจากที่เราเอาไปฟิวชั่นกันนะก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแหละเอออยู่ข้างหลังเนี่ยอยากเห็นใช่ไหมล่ะนี่เลยนี่นี่นี่เดี๋ยวเปิดไฟสักแป๊บแล้วกันอ่านี่เป็นไงงง พี่เปลาพี่เป้าพี่เปาพีเลเล่สิแกงแกงกงแกงลายๆคนก็อาจจะอยากรู้นะพี่มันจะวิ่งได้จริงเหรออยากรู้ไปละเราจะได้รู้กันนะว่ามันจะวิ่งได้หรือเปล่าเนเดแล้ววันนี้เราจะเอาไปแบบลุยด้วยนะี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะแ๋ยวเราจะลองเอาขับขับเล่นดูนะไป Let's go แล้วกัน โอเคทุกคนเดยวเราจะมาลองกันเลยนะเดี๋ยวข,ขอเสียบสายก่อน <laughs> ขอเสียบสายก่อนแล้วกัน <c oughs> ไอคันนี้ก็ผมใช้เวลาทําไปตั้งนานนะก็ปร <c oughs> ับแต่งอะไรนิดหน่อยนะปรับแต่งก็เลยนิดหน่อยนะก็มันมอตเตอร์มันใหญ่เกินอ <c oughs> ่ะไปเดี๋ยวลองดิลองดิ <c oughs> ติดยังติดละ <c oughs> เป็นไงเป็นไงแรงเป้าแรงป้าว <c oughs> ทางที่ดีนี่คนเล่นรถบังคับเขาจะรู้กันนะครับว่าให้เปิดรีโมทก่อนเอ้า อ๋อแบตหลวมมึงลองนี้ลองเซอร์โวนใช้ได้ป่ะเชรูสมาลองดิเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะโหเสียงทห้ไมน่ากลัวยังเั้นวะเย็ดโอ้โหเสียงเสียงโคตรน่ากลัวโอ้โหเสียงโคตรน่ากลัวเลยทุกคนดูนะดูนะ วันนี้เราจะมาเบรนเฟืองกันโอ้โหบอกเลยมอเตอร์ใหญ่ๆเป็นเฟืองน้อยๆ Let's go โหพอดังปะเนี่ยเดี๋ยวดิ้โอ้ยขุดแรงอุ๊ยขุดแรงเลยทุกคน เสียงกูเร้าใจเสียงกูเสียดายเลย จะโดดอย่างเดียวเลยโอเคทุกคนเดยวเราจะเอาไปลองเล่นกันที่อื่นแล้วกันในนี้หนวกหูไปดี i s This is a พัง check the mic and make sure it sound right boys my god